ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคจะแกงไตปลาแห้งนะคะ มาดูกันค่ะ ส่วนผสมนะคะก็มีเอ่อปลาโอย่างค่ะ แกะเนื้อนะคะ น้ำไตปลาค่ะ ต้มด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดเอ่อแล้วก็หัวหอมนะคะ ต้มป้องกันการคาวก่อนค่ะ เป็นไตปลาทูนะคะ ถ้าไตปลาทูเขาจะไม่มีทรายค่ะ แต่ถ้าเป็นไตปลาช่อนหรือว่าไตปลาน้ำจืดจะมีทรายนะคะ เอ่อน้ำตาลค่ะ รสดีผงนัวและผงชูรส พริกแกงค่ะ กระเทียมใบมะกรูดค่ะ พริกไทยอ่อน พริกชี้ฟ้าแดง เขียวแดงนะคะ ใบมะกรูดค่ะ มาแกงกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเลยนะคะ พริกแกงค่ะหนึ่งขีด กระเทียมหนึ่งหัว ใบมะกรูดห้าใบ ใส่ลงไปเลย น้ำไตปลาค่ะ ครึ่งลิตร ต้มน้ำไตปลานะคะ ใส่มะขามลงไปนิดหนึ่ง ตัดรส เพราะว่าไตปลาเค็มมาก เดือดแล้วนะคะ ไต ปลาโอค่ะ ย่างแกะเนื้อหนึ่งตัวค่ะ ใส่ลงไปเลย ประมาณสองขีด พริกชี้ฟ้าเขียวแดง ยี่สิบเม็ด พริกไทยอ่อน สิบฝักค่ะ ปรุงรสเลยนะคะ ด้วย เอ่อ น้ำตาล หนึ่งช้อนแกง เอ่อ รสดี ครึ่งช้อนกาแฟ ผงนัวและผงชูรส ครึ่งช้อนกาแฟค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ก็ผัดให้แห้งเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ใบมะกรูดลงค่ะ ยี่สิบใบ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ แกงไตปลาแห้งนะคะ กินกับผักสดๆค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันค่ะ